เนี่ยมาทำหลอดได้ด้วย คนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะเขาก็แทนที่จะใช้หลอดเขาก็เอาอย่างเงี้ยทำหลอดดูด นะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรามาดูไผ่ตัวนี้ครับ หลายคนไม่รู้จักนะ แต่หลายคนก็บอกเอ้ยรู้จักแล้วอันนี้คืออะไรไผ่หลอด บางคนเรียกไผ่จีนนะบางคนเรียกไผ่จีนเขียวนะบางคนเรียกไผ่หลอดจีน มันเป็นไผ่เพื่อทำรั้ว นะทีนี้ เอามาทำอะไรได้อีก ก็เอามาทำหลอดนะครับ นี่มาดูนี่มาทำหลอดได้ด้วย คนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะเขาก็แทนที่จะใช้หลอดเขาก็เอาอย่างเงี้ยทำหลอดดูด นะ นี่ครับนี่ก็คือเวลาเราทำแบบนี้นะปลูกให้ชิดนะคุณดูดิปลูกให้ชิดให้ชิดให้ชิดครับ ก็สามารถที่จะเป็นประดับอย่างดีเลย นี่อายุน่าจะประมาณเจ้าของช่วยแนะนำหน่อยนี่อายุเท่าไหร่ครับนี่3 ปี
น่าจะได้2 ปีมั้งคะพี่
เหรอโอ้ยสวยเว้ย
เขาปลูกต้นเดียวอ่ะ
โอ้ยนี่เราตื่นเต้นนะเพราะเราไม่ได้ทำ <laughs> นี่ดูหนอ มาดูหนอ นี่ดูหนอครับ ฮะนี่คือผมยื่นมือนะครับ นี่คือถ้าเราไม่ตัดยอดตัวนี้นะไผ่หลอดเนี่ยมันได้ประมาณนี้ไซส์นี้ ประมาณนี้นะ แสดงว่ามันยังมีโอกาสเติบโตได้อีกนิดหน่อยนะก็สามารถที่จะทำเป็น ไผ่เศรษฐกิจได้นะครับ นี่คือไผ่หลอดครับที่หน้าตาที่เราจะใช้ปลูกนะครับ นี่ดูดิแน่นบึกเลยน้ำหนักต่อถุงก็เดี๋ยวก่อนนะลุงกลมลองชั่งด้วยฝีมือก่อน3 โล นี่3 โลแล้วความสูงอ่ะ ประมาณ เลย ใกล้ๆราวนมนี่นะ เม็ดนึง นะประมาณ1 เม็ดนี่ ดูนะครับนี่ที่ทำพันธุ์นี่พร้อมปลูกแล้วนะทีนี้ในเนี้ยถ้าคนจะประหยัดนะก็แบ่งได้อีกอย่างน้อย3 4ถ้าอยากประหยัดนะเอาอิโต้สับพวดได้4เอาแค่4พอนี่ถ้าอยากประหยัดแต่ถ้าเกิดไม่อยากประหยัดเราก็ปลูกเป็นเบียดกันแบบนี้นี่ แบบนี้นะชิดๆอย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้ เห็นไหมนี่ เม็ดหนึ่งได้ประมาณ5 ต้น เอาสวยๆนะเม็ดหนึ่ง5 ต้นถ้าเอาแบบสวยแบบแน่น นะครับนี่คือวิธีการปลูกอันนี้ต้นพันธุ์นะครับ ลุง ผมกลับเลยนะ อันนี้ก็ให้รู้จักไว้ครับไผ่หลอดครับขอบพระคุณครับทุกท่านในการติดตามครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ